เขียนมาว่ากราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ ลูกสงสารคนกลาง เพราะคนที่พูดเขาไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่น จะทำยังไงอะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเรามีมากกว่าหนึ่งคน แล้วคนที่นั่งฟัง บางทีคนที่นั่งฟังก็บอกได้นะคะ ว่าตอนนี้เราไม่พร้อมฟัง ถ้าฟังมากกว่านี้ จิตใจเราก็จะจะไม่เบิกบาน คนพูดอาจจะสงสารเรา คนพูดอาจจะรู้สึกได้ว่า อืม คนที่ฟังไม่ใช่กระโถนน่ะ พูดพูดใส่ไปเขาไม่ใช่กระโถน เพราะฉะนั้นอย่าเกรงอกเกรงใจจนไม่หันกลับมาเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนโควิด ที่มาเนี่ย คุณแม่ก็เปลี่ยนแปลง คุณแม่เห็นคนรอบข้างคุณแม่ก็เปลี่ยนแปลง เสถียรก็เปลี่ยนแปลงและเติบโต ในขณะเดียวกันเราจะไม่หยุดอยู่แค่โควิดผ่านไปและไม่ถอดบทเรียนเราถอดบทเรียนทุกวันแล้วเราจึงรู้ว่าอ๋อไอ้ธรรมวิจยะก็คือการหาวิธีการเข้าไปสู่ความสำเร็จโดยการเป็นนักทดลองทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเพียรที่ถูกต้องมุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จมีปิติคือความ อิ่มเอมที่มันทำได้แล้วมันก็เข้าถึงการมีสัมมาสมาธิในการที่จะทำงาน แล้วก็เป็น สมาธิของโพชฌงค์ที่มันจะไปถึงอุเบกขา สัมโพชฌงค์ได้ด้วยก็อยากให้ทุกท่านลองฝึกดูว่า หันกลับมาอย่ามัวแต่สงสารบอกซื่อๆว่าขณะเนี้ย เราก็ไม่ไหว ถ้าคนกลางไม่ไหวจริงๆเขาจะระเบิดนะคะ ถ้าเราสงสารคนกลางเราก็อย่าพูดอะไรให้เขาต้อง ต้องแบกรับมากกว่านี้และถ้าเผื่อคนที่พูดนั้นไม่ใช่เราเป็นคนอื่นเราก็อาจจะเข้าไปสลับเป็นผู้ฟัง แล้วก็ มันเหมือนสองคนฟังหนึ่งคนพูดอย่างเงี้ยค่ะก็ลองทำดูนะคะ